งานแต่งอะเป็นบ่อยมาก ก็คือไปแต่แบบชอบไปตอนช่วงแบบ after party แล้ว
อ๋อจะเลิก งั้นเดี๋ยวปีหน้าพี่ฝากไว้หน่อย ปีหน้านะ
แต่งแล้วเหรอ
เฮ้ย มึงจะแต่งอีกแล้วเหรอมึงจะแต่งอีกแล้วเหรอ
โอ้ย เหี้ยอะไรเนี่ย
เอ้าโอ้โหแม่
เหี้ยอะไรเนี่ย เหี้ย
งโยนแม่งโยน ไม่โยนแม่งเลยเหรอ
แต่ว่าพวงนั้นต้องใหญ่ที่สุดคิดว่าอันไหนมันน้ำหนักเยอะน้ำหนักเยอะน้ำหนักน้ำหนัก
น้ำหนัก
น้ำหนักเยอะ
น้ำหนักเยอะ
น้ำหนักเยอะโอ้โห
อ่ะพวงไหนน้ำหนักเยอะนะคะเก็บมาเลย <laughs> หนึ่งพวงเท่านั้นแต่ว่าพวงต้องน้ำหนักเยอะสุดแล้วก็สวยด้วยวงเล็บต้องสวยด้วย
ครับผมได้
ใครเลออะ
ผมครับโทษทีผมครับโทษที
ว่าเก็บองุ่นแม่งได้กลิ่นแหนมมาเลยอะ
ตอนเรียนอยู่แบบมหาลัยรุ่นพี่เคยสอนแบบดื่มพวกแอลกอฮอล์เวลามึงดื่มมึงต้องรู้ถ้ามึงเห็นไอ้4คนนั้นเป็น8คนเมื่อไหร่อ่ะมึงต้องหยุดดื่มไปแล้ว กูบอกกันนะแม่งนั่งอยู่2คนเนี่ย ไม่ตลกอ่ะไม่ตลกอ่ะ
ไม่ต้องคัด
ใช้ เริ่มแล้ว
เริ่มแล้ว
ทางนั้น
พี่ป๊อปมีกี่คน
ฮะ
ทีมงานมีกี่คน
มึงมาเป็นร้อยเลยเหรอเนี่ย มึงมากันเป็นร้อยเลยเหรอไอ้เหี้ยถ่ายงานแค่นี้
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ CAMPปลิ้น วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำวัตถุดิบเนื้อโทมาฮอกอย่างแรกนะครับนี่ อันนี้เห็ดอะไร
เห็ดผี ต้มแล้วล่ะ มันต้ม
ไอสัตว์วันหลังบอกก่อนนะ อันนี้เมี่ยงคำ แต่ถ้าพันสองอันก็เป็นเมี่ยงสองคำ ตลกปะ อันนี้ข้าวโพด
หมวกมึงโดนไหม
อันนี้กุนเชียงของขึ้นชื่อเขาใหญ่ มันนิ่มมันนิ่ม
มันไม่มีเสียง มันนิ่ม
สุดท้าย เนื้อโทมาฮอก
เนื้อเนียนจังหวะ
มันจะไม่เนียนได้ไง เนื้อไปทำเลเซอร์ขนที่กังนำมา
ได้เลยก็ได้เลเซอร์คนหลังแม่ฟรี
พอแล้วไอ้เหี้ย พอแล้ว
จะขายลูกค้าเหรอ
ไอ้เหี้ยคุยปกติได้แล้ว
เนื้อเนียนเลยเมื่อกี้นี่วัวเนื้อเนียนมากคือไม่มีขนเลยมึงว่าฟาร์มเขาไป add ไลน์ @กังนัมคลินิกได้เลเซอร์ขนรักแร้ฟรี1ครั้งมูลค่า699 บาทป่ะวะ
เขาพาวัวเขาไปทำกังนำเหรอ
เมื่อกี้มีขนปะล่ะ
แต่ว่านี่คือจังหวะการเข้าลูกค้าที่กูพูดจริงตั้งแต่ทำมาเหี้ยที่สุดแล้ว
เมื่อกี้กูหันไปมองแล้วในใจกูบอกว่าไอ้เหี้ยท้อแต่สมองกูบอกว่าไปเถอะ เดือนนี้ยังไงก็ต้องได้จากมันสักหนึ่งตัว
<laughs>
ยังไงฝากเจ้านายด้วยนะครับต่อได้เลยครับนาย
ครับผม add ไลน์นะครับ @กังนัมคลินิกได้เลเซอร์ขนรักแร้ฟรี1ครั้งมูลค่า699 บาทนะครับแล้วไม่ได้ให้วัวนะสำหรับคนนะสำหรับลูกค้านะแล้วก็นึกถึงขนมันต้องนึกถึงกังนัมคลินิกอยู่แล้วครับเพราะที่กังนัมคลินิกใครๆก็สวยได้แล้วก็เฉพาะลูกค้าใหม่นะครับอย่าลืมนะครับ add ไลน์ตอนนี้คุ้มมากเพราะว่าถ้าเครื่องเขาไม่ดีจริงไม่กล้ามาทดลองให้ใช้เลเซอร์ฟรีครั้งแรกหรอกครับเครื่องใช้เครื่องอะไร
เขาใช้เครื่อง Long Pulse Nd:YAG เลเซอร์ลงลึกถึงรากขนขนเก่าร่วงไปขนใหม่ขึ้นมาก็เส้นอ่อนลงแล้วก็เมื่อทำต่อเนื่องก็คือขนเนียนหายกริบ
นี่
ทำโดยผู้เชี่ยวชาญโดยเฉพาะมั่นใจได้ว่าทำลายต้นเหตุการเกิดขนได้โดยตรงแน่นอน
ถ้าเป็นเครื่องเลเซอร์ทั่วไปนะครับอันนี้ก็ไม่แนะนำกันนะเพราะว่ามันกำจัดขนได้เฉพาะผิวชั้นบนมันลงไม่ลึกถึงรากขน
จริง
สำหรับใครที่ซื้อเครื่องไปทำเองนะครับแล้วก็ไม่รู้วิธีการทำเลเซอร์ที่ถูกต้องนะครับอย่าลืมมันเสี่ยงนะครับเพราะว่ามันจะขนคุดด้วยแล้วก็เสียเงินซ้ำซ้อนไม่จบไม่สิ้นนะมันก็จะเป็นแบบหนังไก่หนังไก่แล้วมันก็จะไม่สวยนะคุณผู้หญิงเป็นห่วงดูแลกันนะให้กังนัมคลินิกเขาดูแลสบายใจกว่าเยอะครับ
จ้ะ
ฝากด้วยครับ
สุด
ไปพร้อมหยงมาคุณลั่นเลย
อันนี้เดี๋ยวจะให้พี่สเตฟานทำอาหารให้พี่โอ๊ตพี่ป๊อปทานเลยค่ะ
วันนี้ผมใฝ่ฝันมากผมได้ทานอาหารฝีมือเขา
โอเคครับ
กูเคยบอกแล้วว่ากูก๊อปสูตรเข้ามาแล้วไอ้เหี้ยอร่อยจริง
นี่ถ่ายแล้วเหรอ
ใส่แล้วครับ
อ๋อโอเค
<laughs> พี่ไปมี skill การทำอาหารจากไหนอะ
คือพ่อผมชอบทำอาหารเขาก็เลยทำอาหารให้กินทุกวันเสาร์อาทิตย์พอเขาทำอาหารกินเขาจะชอบใช้ผมกับน้องเป็นเหมือนเบ๊อะก็แบบเฮ้ยมึงไปล้างทำนู่นนี่อะไรเงี้ยแล้วท้ายสุดมันก็ ให้ช่วยอะไรมันก็เลยซึมซับขึ้นมาคือพ่อผมมาเป็นคนแบบพ่อผมพูดได้7ภาษาเลยนะแต่ว่าอยู่เมืองไทยมา40ปีพูดไทยไม่ค่อยได้แล้วก็แบบ
ซึมซับไป เพราะอะไรพี่
เพราะว่าเขาแบบเหมือนกับกู7แล้วกูเมมเต็มแล้วแม่ผม
มีเมมเต็ม
พอแล้วพอแล้วไม่เอาแล้วไม่รับแล้วไม่รับแล้ว
มีเมมเต็มด้วย
แม่ผมต้องเป็นคนที่ไปเรียนเป็นภาษาอิตาลีพูดกับพ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยแม่ก็เลยทำอาหารอิตาลีได้ด้วยส่วนพี่เลี้ยงที่บ้านอ่ะเป็นคนอีสานหมดก็เหมือนพ่อก็สอนด้วยก็เลยทำอาหารทั้งอีสานให้กินแล้วก็อิตาลีให้กินได้ด้วย
ทำไปหลายอย่าง แล้วมันมีฟิวชั่นกันไหมพี่
มี
อะไรที่ฟิวชั่นแล้วอร่อย
ลาบน้ำตกพวกเนี้ยอร่อยเลยอย่างเงี้ยก็เป็นแบบสเต็กอ่ะก็เหมือนที่เขาทำกินกันทุกวันเนี่ย
มันมีฟิวชั่น
ใช่แล้วแบบคือบ้านผมในตู้เย็นจะมีเนื้อตั้งแต่ผมเกิดมาไม่มีวันไหนที่บ้านไม่มีเนื้อแล้วมีอยู่วันหนึ่งเว้ยคือแม่บ้านผมเขาทำแบบลาบเนี่ยแหละให้กินแล้วผมว่าแม่งรสชาติแม่งแปลกๆแต่อร่อยนะท้ายสุดมันรู้ว่าไปเอาอาหารอีกตู้เย็นผิดอันไว้เป็นตู้เย็นที่มันเป็นเนื้อบดอาหารหมามาทำให้กิน
มาพูดถึงเรื่อง topic อาหารแปลกแต่ชอบที่สุดเมนูข้าวกองเหรอเมื่อก่อนข้าวกองเป็นไงพี่
ที่กัตนาเขาจะไม่มีข้าวกล่องเป็นแม่ครัว
เป็นกองเป็นแม่ครัว
เขาจะทำให้กินอร่อยไหมกินได้แต่ว่าผมจะชอบไปเหมือนแบบพี่นีให้1,000ซื้ออะไรพิเศษพิเศษทำให้ผมได้ไหมอาทิตย์เนี้ยเขาจะไปทำให้แล้วเขาดีมากนะแบบคนอื่นบอกให้กินนี้ได้ไหมไม่ได้นี่ของฟานเขาเอ้าทำไมทำให้พิเศษเพราะเป็นพระเอกเปล่าเพราะมันให้1,000กู
มี
คืออยู่ที่กองผมชอบติดสินบนไปดูละครผมได้หน้าผมขาวสุดตลอด
ไฟไม่เคยตกตรงนี้เลยไม่มี
ไม่เคย
ชัด
นางเอกหน้าดำช่างฟานแม่งหน้าขาวตลอด ไวเลสสมัยก่อนสายอ่ะไอสายไวเลสอ่ะมันแพงมากเพราะว่าบางทีมันไปคั่วมันไป
ขาดใน
ใช่ของผมจะได้อันของดีมันมีครั้งหนึ่งผมก็เหมือนแบบ sound engineer ไม่ได้ไปเที่ยว outing กับเขาแต่มันอยากไปไงเพราะว่ามาทำงานแป๊บเดียวผมก็เลยออกค่าทริปให้
ส่วนตัวให้จ่ายให้
หลังจากนั้นผมเจอแม่งตลอดคือฟานเนี่ย อันเนี้ยดีสุดเลยใหม่สุด
โอ้โห
เสียงไม่มีขาดไม่ต้องเช็คเทป
เชียร์ลายว่ะ
เทคนิคนี้ใช้ได้ทุกวงการผมบอกเลย ทุกวงการ
ติดสินบน
เขาเรียกน้ำใจ
อ๋อ
เอามาหยงมา
เรื่อง ของกินคุณเรื่องของกินนะคะอยากรู้ว่าพี่ๆละกันทุกคนเลยอยู่ทีมไหนกันบ้างระหว่างมีหยกลวกกับไม่ลวก
ครับ
ไม่ลวก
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 จบเลย
serial killer อะลวกอะ
ทำไมถึงไม่กินแบบลวกแล้วอะคะ
เพราะใส่กระเทียมมาไง
เขา ถูกต้อง เขาใส่กระเทียมมามันไม่มีแป้งบะหมี่มันต้องมีแป้งใช่ไหมที่ยังไม่ลวกอ่ะอันนี้มันคือลวกแล้วแน่นอนแล้วก็ใส่กระเทียมเจียวมาให้
ระหว่างเรียกว่าอะไรดีกว่าอันนี้ น้ำปลาพริกกับพริกน้ำปลา
พริกน้ำปลา
น้ำปลาพริกครับ
น้ำปลาพริก
น้ำปลาพริกมาจาก
มาจากน้ำปลาใส่พริกไง
พริกน้ำปลามาจาก
พริกใส่น้ำปลา
พริกใส่น้ำปลา ผมเรียกน้ำปลาพริกเพราะว่ารสชาติของน้ำปลามันโดดกว่าพริก
ไม่หรอกร้านป้าตอนเด็กที่โตมาเขาเรียกน้ำปลาพริกหรือเปล่าร้านป้าผมแม่งเรียกพริกน้ำปลาเราก็เรียกตามมาแหละ
อันนี้ค่ะพิซซ่าใส่สับปะรดหรือว่าไม่ใส่
นึกว่าซ่าพิษพิซซ่าเหรอซ่าพิษ
ไม่ใช่แยกแล้วแยกแล้ว
อะไรถูก อะไรถูกซ่าพริกหรือพิซซ่า ถ้าผมรู้ว่าคนอิตาเลียนเขาจะไม่ชอบให้พิซซ่าใส่สับปะรดใช่ไหมพี่
ใช่อิตาลีมันไม่กินก็จริงแต่ผมกินนะ
แต่ที่บ้านพี่พิซซ่าใส่สับปะรดได้ไหม
พ่อผมก็คือเพราะว่าพออิตาลีมันก็เป็นเหมือนแบบกูไม่กินอะไรเนี่ยพิซซ่าสับปะรดอีไม่เอาอะแล้วดึกๆหิวพ่อก็จะเดินลงมาเฮียกินกันแล้ววะ
มันมีไอ้ TikTok อะค่ะที่มันเป็นไอ้เส้นสปาเกตตี้อะค่ะแล้วมันหักทำให้แบบความรู้สึกของคนที่เป็นอย่างเนี้ย
ไม่ได้คือมันหักไม่ได้ให้เฮี้ยมากเลยนะหักเลยเส้นนี้คือมันเป็นเหมือนตอนเด็กๆห้ามเหยียบข้าวเป็นปะห้ามเดินข้ามข้าวอ่ะมันเป็นอย่างนั้นอ่ะอิตาลีมันกินเคยเห็นท่ากินป่ะมันจะมีท่ากินสปาเกตตี้นะคือท่าคือนี่ช้อนนะสมมตินี่คือช้อนนะเราปักอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเราเอาช้อนมาวางอย่างนี้แล้วหมุนอย่างนี้
ห้ามเลย
ไม่งั้นมันหมุนไม่รอบ
มันก็กินอย่างนี้แต่ถ้ามันตัดมาแล้วอ่ะมันอย่างนี้ไม่ได้แล้วมันก็จะเป็นแบบให้กูกินยังไงวะ
แถมอีกอันหนึ่งได้ป่ะกะทิข้าวเหนียวหรือมะม่วงพี่
กับข้าวเหนียวได้มะม่วง
ผมราดมะม่วง
กูแดกกะทิเปล่าๆกูแดกกะทิเปล่าๆ
จ้างแม่งครับข้าวเหนียวมะม่วงไอ้สัส
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวแม่งไปรวมอยู่ดีไอ้เหี้ยกัดตูดแล้วก็กินนะ บีบอันนี้บีบกะทิออก
แล้วก็ให้ไปเขย่ารวมกัน ไอ้จ๊ะ
โคตรเหี้ยโคตรเหี้ย
อันนี้ไฟแรงไม่ได้ใช่ไหมพี่
แรงฝั่งหนึ่งเพราะว่าอันนี้มันต้องทิ้งไว้
อ๋อต้องมีอันที่แรงไว้ก่อนแล้วมาพักใช่ไหมครับ
ใช่ครับไอ้เหี้ยถ่านนี่แม่งหนักว่ะ นี่คือถ่านของดีฮะ
อะไรควัน
แม่งเจ๋งว่ะ
แต่นั่นไม่ใช่ควัน
มันเพิ่งมีเหรอถ่านเงี้ย เหรอไอ้เหี้ยกูยังโง่ไอ้นี่อยู่เลยแบบ หูเฮ้ย น้ำมันอะไรอ่ะ
น้ำมันพืชชุบกับกระดาษทิชชู่ครับพี่
แล้วจุดไฟติดงี้เลยเหรอ
ใช้เวลาประมาณกี่นาทีพี่โทมาฮอก
ต้องดูไฟแต่ว่าถ้าไม่ได้สุกมากก็ไม่นานมาก
ทำไมมันถึงเรียกว่าโทมาฮอกอะพี่
มันเหมือนขวานนี่ไง
ขวานอินเดียแดงเงี้ย
ทรงมันน่ะเหรอ
ซึ่งจริงๆแล้วมันคือเนื้อส่วนอะไรอะครับ
มันริบอายแต่ว่าไม่ตัดกระดูกออกไง
พี่ฟานกินเมี่ยงป่ะ
กิน
บางทีก็เมี่ยงบ้างครับ
อันนั้นครับ
เราใส่เยอะๆได้เลยมันจะไม่เค็มหรอก
เมี่ยงครับ นี่มึงให้เขามึงไม่ดูเลย อ๋อป้อนเหรอ
เฮ้ยเหี้ยคิมิโนโตะเหรอ
ไอ้เหี้ยทำไมอาทิตย์นี้กูแม่งมีแต่พรีเวดดิ้งวะ
โอ้โห
วินโดคิมิโนโตะ
เนี่ยแล้วคิมิโนโตะมาก แต่เนี่ยดูวิธีการทำเนี่ยดูรู้เลยว่าคนเป็นไม่เหมือนปองกูลยนกอฟ ไอ้เหี้ยนั่นไม่เป็นอะไรเลย
และเหี้ยนั่นก็ชื่ออะไรนะ
ป๊อป
ทำไมพี่ป๊อปถึงทำอาหารนะตอนนั้น
ก็ที่กูบอกไอ้เหี้ยจริงๆที่เป็นซี่โครงอ่ะและนั่นน่าจะเป็นครั้งแรกๆที่กูทำอร่อย
แต่ตอนผมดูพี่ป๊อปทำอ่ะกูอยากกินไออันที่พี่ป๊อปทำมากของตัวเองด้วยนะแล้วผมก็เลยไปทำตามที่พี่ป๊อปก๊อปจากผมอีกทีนึง
อ่ะเป็นไงมึงดูเป็นไง
แล้วทำไมมันยากทำไมวะทำไมพี่มาทำด้วยกันไม่จบไปคลิปเดียว แต่เป็นคนชอบทำอาหารนะพี่มันหนุกนะ ทำอาหารนะเอาจริงแล้ว
ผู้ช่วยผมอย่างเทพ
ซูเชฟ
กูว่าถ้าไปเช็คประวัตินะผมว่าตอนนี้ต้องมีแบบไปเผาบ้านเผาอะไรมาแน่นอนมันเก่งมากเลยเว้ย เนี่ยอย่างเงี้ยดี เพราะว่า เราชอบคิดว่าข้างนอกมันไม่ไหม้มันไม่ดีฮะฝรั่งบางทีมันทำมันดำหมดเลยฮะข้างนอก
แล้วค่อยๆตัดออกอะพี่
ใช่มันถ้าเป็นไอ้มันแล้วไหม้จนมันไหม้มากกันนั้นนะเราค่อยตัดออกแต่ถ้ามันเป็นแค่แบบดูไม่ไหม้นิดนึงเงี้ยมันไม่เป็นไร บางทีผมทำผมไม่ใช้ไอ้ตะแกรงนี้นะ ผมใส่ลงไปในถาดเลยอร่อย
กูควรเชื่ออาจารย์ดีไหม
จริง แน่นอนอ่ะ นี่ไปโรงเรียนตอนเด็กพกน้ำมันรอนสันไปแน่นอนอ่ะ ทำให้ไฟเบาหน่อยได้ไหม
โหสี
เป็นไงบ้างพี่ป๊อปบอกหน่อย
นี่คนดูไปดูจากกล้องไอ้บัสนี่
ไงพี่ป๊อปดูงานอาจารย์
โอ้โห ครับ ดู
พรีเวดดิ้งอีกแล้ว
บรรยาย
กูกักกระดูก
อร่อยมากเลยอ่ะไอ้บัส
คือความสโมกข้างนอกแม่งกำลังแบบ
ใช่
และข้างในมันแบบมันเหมื
สวิสแบบ
อนลิ้นสาวแรกแย้ม
เปรียบเทียบซะไอ้เหี้ย
เหมือนให้พี่ฟานมาทำอาหารเลี้ยงกอง
จริงอร่อยมาก
เห็นไหมแล้วคราวหน้าผมมาผมก็รอสุด เพราะว่าตากล้องกับช่างไฟกูจัดไฟกูเต็มที่เลยใช่ไหม
เรียบร้อย
จริงๆถ้าอยากกินโทมาฮอคอ่ะผมไม่แนะนำให้ซื้อโทมาฮอคนะ ผมแนะนำให้ซื้อ ribeye เพราะน้ำหนักมันรวมกระดูกคือเนื้อถ้าเราซื้อแค่เนื้อมันก็ถูกกว่าไง
แต่มันใกล้เคียงกันใช่ไหมหมายถึงว่าชิ้นมันอะ
ใช่เราก็สั่ง ribeye ใหญ่ๆมันก็คือรสอย่างนี้แหละ
เป็นไงพี่โอ๊ต
อร่อยมาก
กินอาหาร
จริงๆต้องขอบคุณพี่กระท่อมสองคนนั้นอะ
<laughs> พี่กระท่อม
runner
runner ค่ะ runner ไม่ใช่พี่กระท่อม
เรา
จุดไฟได้สุดตีนมากเดี๋ยวผมมีศัตรูเดี๋ยวผมติดต่อไว้ครับ
อร่อย จ้า มาจุดไฟหน่อย
recap ตอนพี่ฟานมามีไลฟ์นะ
ทำมีไลฟ์สนุกมากไปเมื่อก่อนเข้ารายการ EP เนี้ยไปนั่งกินข้าวกันพี่ฟานยังพูดเลยบอกว่าทุกวันนี้แกยังวนกลับไปดูเลยนะ
เขาชอบดูงานตัวเองค่ะเห็นพี่ฟานบอก
กลับไปดูรายการตอนนั้น
ปกติคนอื่นเนี่ยเขาจะดูอย่างอื่นตอนเข้าห้องน้ำตอนทำอะไรฮะผมดูตัวเอง
มันในคอนเทนต์ที่พี่ทำพี่ก็ดูย้อนเงี้ยเหรอ
ไปออกกับพี่ป๋องก็ดูไปออกกับโอ๊ตก็ดูของตัวเองก็ดูจะชอบดูตัวเองพูด
สนุกใช่ป่ะ
ไม่แต่ว่าวันนั้นที่กูดูอ่ะนั่นคือการปฏิเสธของพี่ฟานแล้วนะที่มึงชวนมาที่เนี้ย
ใช่เขาบอกว่าเขาให้สถานที่เต็มที่เลยโอ๊ตป๊อปมาถ่ายเลยนะเดี๋ยวพี่ซูมเข้ามา
จริงๆนะแล้วน่าจะมีนะทุกวันนี้เราแบบ2023แล้วอ่ะ เอาไอ้เหมือนไอ้
โฮโลแกรมเลยพี่โฮโลแกรมเลย
หรือไม่ก็ไอ้หุ่นยนต์ MK ก็ได้อย่างนั้นน่ะที่มันมาส่งของเอาไว้ตรงเนี้ยแล้วเอาจอไว้อ่ะ
แต่ว่านี่และหรืออะไรก็แล้วแต่ที่นี่คือของพี่ฟานนะ Yellowstone
คือถ้าแบบมากิจกรรมเพื่อนหรือว่าแฟนอะไรอย่างเงี้ยผมว่ากำลังน่ารักเลยอะ
แล้วก็เหมือนพี่ฟานทำแฟรนไชส์ด้วยไงพี่
ใช่เป็นแฟรนไชส์ด้วยครับแต่ตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดแฟรนไชส์แต่สิ้นปีนี้เราจะเปิดแฟรนไชส์แล้วใครมีที่อยู่อยากทำก็จะมาร่วมกันก็ได้หรือว่าอยากจะซื้อไปทำก็ได้เราบริหารให้
ง่ายๆคือพี่มีที่เปล่ามาเนี่ยจ่ายเงินพี่จัดการเลย
เหมือนเซเว่นเดี๋ยวผมเข้าไปดูให้ใช่แต่มาพักได้นะครับที่เขาใหญ่เนี่ย
สวยสวยสวยมากแล้วก็เต็นท์ทุกเต็นท์มีเตียงหมดนะ
มีแอร์
มีเตียงเอ้ยมีไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ทุกที่มีเตียงไอ้สัตว์ที่ไหนก็มีเตียงไอ้เหี้ย
มีหมอนไหมมีผ้าห่มเปล่า
ไอ้เหี้ยหนักแล้วไอ้สัตว์
ผ้าห่ม
เฮ้ยมึงไม่ไปแคมป์พี่ฟาร์มว่ามีเตียงด้วยไอ้เหี้ย
5 บาท
เต็นท์สบายอ่ะเอางี้ดีกว่าเต็นท์สบายไม่ได้เต็นท์ลำบาก
สำหรับคนที่อยากได้ feel แคมป์แต่ขี้เกียจ อยากสบายแต่กูแคมป์อ่ะ
แต่ว่าเมื่อกี้คุยพี่ฟานอย่างหนึ่งที่ผมไม่รู้เลยพี่เป็นคนทำธุรกิจเยอะมากธุรกิจอสังหาด้วย
ใช่ครับแต่ผมชอบ YouTube สุดนะแม่งชิล
พี่ทำอะไรอยู่บ้างตอนนี้พี่ช่องตอนนี้มี2ช่องใช่ไหมพี่
มีช่อง 2ช่องครับ Anti Hero
มี Anti Hero
กับ My Quest
กับ My Quest
แล้วก็มีโรงแรม Room Quest อันเนี้ย Room Quest เนี่ยมันจะเป็นโรงแรม boutique hotel นะครับที่เราใช้แอปแบบเป็น smart hotel หน่อยแล้วก็จะมีของริมเป็นเหมือนแบบ เวอร์ชัน Lexus ของ Toyota แล้วก็จะมี Yellowstone ที่เป็น camping แล้วก็มีทัวร์ด้วยทำทัวร์ไปดูบอลล่าสุด Anti Hero Tours
ทัวร์นี่มันสามารถแบบ customize ได้ไหมพี่ว่าแบบเฮ้ยทัวร์นี้อยากจะไปนั่นไปนี่ไปนู่น
Customize ได้คือถ้าสมมุติแบบคุณมี5คนคุณอยากจะไปเนี้ยทำให้หน่อยได้ไหมทำได้
แต่ว่าร้านอาหารนี้ดูแลหมด
ดูแลหมดอย่างเนี้ยแพ็กเกจอันที่ผมขายคือ
นะพี่
Manchester Derby คือ ไม่ต้องเอาตังค์ไปสักบาทได้
จบเลย
จบแล้ว
มีอาหาร3มื้อ
ใช่ดูแลอย่างดีมีเซอร์ไพรส์ให้ด้วย
ไปอยู่ที่สนามบินแล้วไม่พี่ไม่มาอย่างเงี้ยเซอร์ไพรส์อย่างงี้ป่ะ
ไม่ใช่เซอร์ไพรส์แบบนั้นเซอร์ไพรส์แบบนั้นนี่คือไม่ต้องกลัวเลยเพราะอะไรรู้ป่ะเฮ้ยกูทำแบบนี้กูไปคุยกับพี่หนุ่มแล้วแน่นอนอ่ะ
โอ้กระแสโหกระแสโหกระแส
ง่ายเลยเฮ้ย ไม่มีเบอร์หน้าด้วยเฮ้ย
มันมีแบบมันพิเศษ exclusive ได้ถึงขนาดเป็น lounge แบบ VIP อย่างนี้ได้เลยป่ะพี่
ได้
แต่ก็ต้องจ่ายเงินเพิ่มอย่างนี้ใช่ป่ะ
ก็ต้องจ่ายเงินเพิ่ม
ข้างในแล้วเปิด
คือทุกอย่างได้หมดคือคุณอยากกินข้าวกับนักบอลเนี่ยผมก็จ่ายคุณได้
จริงปะเนี่ย
ปราโมท
ใช่แต่มันก็จะต้องเป็นค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมไปของตามที่เขาไอ้นั่นอ่ะ
ปราโมท
แต่ว่าไออันล่าสุดที่พี่ทำเนี่ยช่วงบอลโลกที่ผ่านมาแม่งโคตร hype เลยนะเอาง่ายๆว่าทุกวันนี้เวลาใครไลฟ์อะไรเนี่ยแม่งต้องกด9อ่ะมันมีช่วงนึงมันคนแม่งกด9กด1กดเฮียอะไรกด
กูยังเข้าไปกดกับเขาเลย ตอนนั้นไปดูผมเข้าไปกดอยู่
กดไหม
ตอนผมดูของตัวเองอ่ะพอผมพูดในนั้นว่าเฮ้ยกด9ด้วยกูกดด้วยนะ
ไปชอบ
กูคอมเมนต์ไปด้วย
คอมเมนต์เหรอ แต่บางทีพี่มีกดเลขอื่นไปเลยป่ะ
มี 65 65สายมูกดไปด้วย
เลขไกลๆ
ดอกจันอะไรอย่างงี้ไหมพี่กดดอกจัน
ก็มียกมือด้วยมือ
อ๋อมีอีโมจิยกมือ
ใช่แต่ที่ตลกคือแบบผมเคยเจอคนอ่ะแล้วมันพูดกับผมอ่ะว่าแบบเฮ้ยเนี่ยพี่รู้ว่าผมดูพี่อ่ะตอนพี่ให้ผมยกมือผมยกอย่างนี้ ในห้อง
<laughs>
และอีกอันนี้เจอที่ซีคอนเว้ยมันดูกันกับเพื่อนอยู่แล้วมันเปิดดังมากผมได้ยินว่ามันเป็นเสียงผมเว้ยสักพักนึงมาเฮ้ยเนี่ยใครแม่งไม่ช่วยรู้กูยกมือขึ้นเลยตอนนี้มึงยกตอนนี้เลยนะแม่งยก
เคิม
แล้วแม่งดูกันอยู่
แล้วเราเห็นอยู่พอดี
2-3 คนเห็นอยู่พอดี
ไอ้เชี่ยแต่พี่เป็นคนวิจารณ์บอลโคตรมันเลยนะพี่ด่าไอ้กวาราโดป่ะไอ้หัวกวาราโดโหโคตรชอบเลยไอ้เหี้ยนี่คือครั้งแรกที่แบบฟัง YouTube อยู่แล้วเราได้ยินคำคนพูดคำว่าโอ้โหในไลฟ์แล้วแบบ แล้วทำไมต้องลุกโชว์ท่าด้วยพี่
แต่มันมีอันนึงไอเนี้ยผมแม่งฮาตัวเองนะอันนี้ผมไปดูผมยังขำเลยเว้ยคือตอนที่แบบผมลุกขึ้นมาแล้วคนพูดเฮียลุกแล้วลุกแล้วเว้ยแม่งลุกแล้วแล้วเฮียมึงใจเย็นนะกูไม่ได้ลุกมาโชว์ท่ากูลุกมาเปิดแอร์กูร้อน
เอาเป็นว่าปีนี้พี่ในฐานะพี่เป็นกูรูเรื่องบอล
อ่ะ
รีวิวหน่อยลิเวอร์พูลกับนิวคาสเซิล
โอ้โห
ผมว่านิวคาสเซิลน่ะคือทีมมันดีไหมมันดีกว่าตอนก่อนซาอุมาแน่นอน
โอ้ตอนนั้นเฮียสุดๆ
แต่ตอนมันมีผู้บริหารใหม่เข้ามาแม่งซื้อนักเตะมาก็ดีนะแต่นิดยังไม่ได้เยอะขนาดนั้นแต่การเล่นไม่คนละเรื่องเลยผมขอนิวคาสเซิลแค่อย่างเดียวขอให้มันตั้งใจเล่นในแชมเปี้ยนลีกให้เข้ารอบไปได้แล้วปีหน้า
แล้วในลีก
ในลีกอาจจะไม่ได้ top four ไม่เป็นไรแต่คือ
เอาแค่ยูโรป้าพอให้ยูโรป้าได้ไปไหม
ยูโรป้าหน้าได้ไปแต่คือไปเน้นแชมเปี้ยนลีกให้เข้ารอบให้ได้จะได้ไม่เสียมือเข้าไปแล้วอ่ะไปให้ไกลที่สุดดีกว่าแต่
ไม่เอางี้
โทนาลี่มา work
ผมจบที่อะไร
5
โอเค 5-6 ประมาณนี้
ประมาณนี้
ผมคิดเหมือนกันประมาณ6ประมาณ7
ลิเวอร์พูลอ่ะ
เอาแล้ว
ลิเวอร์พูลเป็นทีมที่แม่งเก่งมากโค้ชก็ดีบริหารทุกอย่างแม่งดีหมดเลยเว้ยมันเสียอย่างเดียวคือฤดูกาลที่แล้วผมเคยพูดไปหลายรอบแล้วเรื่องเนี้ยมันเตรียมทีมเพื่อจะเล่นเป็นกองหน้าที่ทำประตูเป็นนูนเยสแล้วมีปีกซ้ายปีกขวาที่ทำประตูด้วยแต่ก็ต้องปั้นด้วยลิเวอร์พูลมันเปลี่ยนระบบปีนี้ลิเวอร์พูลมันแก้เยอะมันก็นักเตะเก่าๆออกไปเยอะมีอเล็กซิสแมคคาลิสเตอร์ปั้นดีมากมันแบบเป็นกองกลางที่ผมว่า
สปอตไลน์พี่เป็นไง
ซูเปอร์ไซก็ดีเพราะมันทำให้ลิเวอร์พูลเล่นได้หลายแผน มันจะเป็นกองกลางตัวรุกก็ได้มันจะเป็นตัวที่คอยสอดมาก็ได้มันทำให้มิติมันเยอะขึ้นแถมนูนเยสก็น่าจะต้องความมั่นใจต้องมามากกว่าเดิมแล้วผมไปเจอนูนเยสที่สิงคโปร์นูนเยสนี่คนอื่นเขาแจกลายเซ็นนูนเยสเดินไปเลยไปแล้วก็วิ่งให้อย่างเงี้ย ผมว่านูนเยสปีนี้น่าจะมาแหละ
จบที่ไหนพี่ลิเวอร์พูลปีนี้
top four
นะ
โด
โทษทีโทษทีฮะเฮ้ยเพื่อนโทษที
เผลอๆที่2อ่ะ
เห็นแน่ทำไมไม่เอาที่หนึ่งเลยล่ะครับ
ที่1ก็ผมว่าแมนซิตี้
อ่ะพี่ทายเอา top four ที่1แมนซี
แมนซิ2 ลิเวอร์พูล
ที่ 2เฮ้ยอาร์เซนอลนะ
3แมนยู
เฮ้ย
แมนยูมาแล้ว
ไม่มีชื่ออาร์เซนอลเลยเหรอ
แล้วก็4อาร์เซนอล
เชี่ยอาร์เซนอลที่4เลยเหรอพี่แต่มันเสริมดีนะ
ลิเวอร์พูลกลับมาแล้วแมนยูพัฒนาจากปีที่แล้ว แต่ผมว่ามันเสียดายแมนยูอย่างเดียวจริงๆเว้ยคือรู้ว่ามันต้องมีหาโกที่เล่นบอลกับเท้าได้แต่ผมแค่รู้สึกว่าโอนาน่ามันไม่น่าไว้ใจเท่าเดเกีย
เห็นไอ้ช็อตที่แม่งด่าแม็กควายตลกสัตว์เลยอ่ะ
แม็กควาย เล่นอย่างกับหมอผีอ่ะ
จริงไอ้เฮียเล่นกันเองด่ากันเองแล้ว
แม็กควายไม่น่าสงสารนะจริงๆเนี่ยกูเริ่มสงสารแล้วกูไม่อยากล้อมั้งละ
จริง สงสารจริง
คิดดูนะกูเกลียดท่าเฮี้ยเนี่ยทุกวันนี้กูต้องทำท่าเฮี้ยนี่อย่างเดียวเลย
ทุกวัน บ้านพี่เป็นไรล่าสุดเป็นไรผมมันต้องมาถ่ายหลังแม่
เออ
แต่เสียงสลิงมันไม่ได้ดังขนาด
น่าจะยาก
แต่ข้างๆอ่ะแม่งคนหนึ่งเว้ย
ง่ายเลยอะ
แต่เขาบอกว่าพี่อ่ะเรื่องตัวหอมนี่
ก็รู้ เฮ้ยตัวหอมจริงแต่ตอนนี้ไม่หอมแล้วไอ้เหี้ยกูไป แต่ตัวหอมจริง
<laughs> ทำไมถึงตัวหอมพี่ดูแลตัวเอง
ผมอาบน้ำบ่อย
จริงเหรอ
ฉีดน้ำหอมด้วยอาบน้ำด้วย
พี่สะสมน้ำหอมปะ
ไม่ผมใช้แค่2อย่างแต่ผมไม่บอกอะไรเดี๋ยวกูซื้อยาก
พี่ห่วงด้วย
พี่ห่วงด้วย
เพราะกูเคยแล้ว
แบรนด์ เอาแค่ชื่อแบรนด์ก็ได้
ไม่ได้แม่งรู้
ไม่แต่ชื่อแบรนด์อ่ะมันมีหลายรุ่นไง
อ๋อ Acqua di Parma อันนึง
และ
ใช้มาตั้งแต่เด็กเลย
อีกอันหนึ่ง
ยังไม่บอกเพราะอันนี้คือโปรด
แต่อันนี้พี่ไม่รู้พี่รู้เปล่าผมซื้อเกมร้านหนึ่งตั้งแต่เด็กซึ่งผมอะซื้อร้านเดียวกับพี่
โอเปซอสเหรอหรือว่าพี่โจ
ไอ พี่โจแล้วทุกครั้งที่จะมาส่งกูก็จะบอกก่อนว่าเดี๋ยววันนี้พี่ไปส่งฟานก่อนนะ
อ๋อใช่ใช่เหมือนกันก่อนเจอโอ๊ตอ่ะเนี่ยเดี๋ยวก็ไปส่งโอ๊ตต่อตลอดเลยแต่ไม่ต้องมาหากูก่อนตลอดเลยนะไม่ทางผ่านอ่ะ
ใช่ จริงแล้วก็แบบไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะแต่ว่ารู้จักผ่านคนขายเกมผมเคยไปซื้อเกมเขาว่ายี่ตลกมากบ้านเขาอยู่ตรงแยกภาวนาและไอ้ตรงซอยนั้นแม่งมืดมากผมก็ไปจอดเพื่อรอเขาเอาเกมมาส่งแล้วแบบตำรวจอะแม่งขับมอเตอร์ไซค์มาเว้ย
คนละแผ่น
อ๋อใช่
ยี่แม่งจอด
มันคิดว่าซื้อยา
ยี่แม่งเรียกผมลงไปตรวจเยี่ยวไอ้สัตว์
ใช่
ว่าพี่ผมมาซื้อเกมแล้วแม่งก็
หรือเกมที่อะไรมันรอตรงนั้น
แม่งยืนมองหน้าผมเงี้ย เฮ้ย ดาราปะเนี่ยใช่พี่โอ้โหขอบคุณพี่อุตส่าห์จำได้คงไม่ตรวจเยี่ยวพวกผมนะตัวดีเลยดาราเนี่ยตัวดูดยาเลย ตัวติดยาเลยมานี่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 ไอ้เหี้ยลากผมไปหลังรถเว้ยจะตรวจเยี่ยวให้ได้เลยเหี้ยแล้วพี่คนที่ส่งเกมอ่ะเดินหิ้วเกมลงมาก่อนแล้วเห็นบอกพี่นี่ไงผมมาซื้อเกมจริงจ่ายตังค์เลยเสร็จเรียบร้อยแล้วก็
เนี่ยผมโดนประจำเลยแบบเงี้ยผมซื้อพี่โจมา20 กว่าปีแล้วแม่ผมยังเคยคิดเลยนะว่ามึงทำอะไรกันอะ ยากันเหรอคืออยู่หน้าบ้านแล้วแบบเขาจะชอบใส่แต่ก่อนเขาชอบใส่ซองกระดาษมาสีน้ำตาลอ่ะแล้วก็เอามาให้ยื่นให้อ่ะแล้วก็ให้ตังค์แล้ว เรียกว่า
ลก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 
แต่จริงๆคือกูจะลงแดงอยากเล่นวินนิ่งภาคใหม่อยากเล่นฟีฟ่าอะไรเงี้ยแล้วแบบผมเชื่อเลยว่าผมกับโอ๊ตจะต้องได้ดีลเดียวกันคือเขาได้ของมาเขาต้องโทรหาผมกับโอ๊ตว่าเอาไหมได้ก่อนคนอื่นอะไรใหม่โทรมาก่อน
ใช่ใช่ใช่ แล้วโทร เพย์ 5มาใหม่เงี้ยมาละโทรมาละเฮ้ยพี่มีเครื่องหิ้วเงี้ยเอาไหม
มึงเชื่อไหมว่าสิ่งที่พี่สเตฟานป้ายยากูรู้สึกว่าแบบกูโดนที่สุดอะ
คือ
ทีวี
อ๋อ
เขามีคลิปเลือกทีวีอะแล้วกูแบบเฮ้ยกูไม่เคยรู้ว่าทีวีแม่งละเอียดอะไรขนาดนั้นอะ
รีวิว
รู้จักหยวนดาคอนไฟปะ หยวนดาคอนไฟกับผมอ่ะเคยทำอะไรที่ติงตองที่สุดแล้วผมอ่ะชอบทีวีมากพาร์ทมาตอนแรกเก็บตังค์กูซื้อก่อนหยวนจะเป็นคนชอบเสียงฟังเพลง audiophile แบบเสียงเทพอ่ะผมกับหยวนอ่ะชอบไปที่ร้านจนแบบผมกับหยวนไปบ้านลูกค้าไปช่วยช่างเขาทำลงทีวีกับเดินสายไฟอ่ะ เพราะว่าชอบอยากเรียนรู้
แล้วตอนนั้นเป็นดาราส
เป็นดารา
เตฟานเนี่ยแหละ
ไก่หยวนเนี่ยสองคนอ่ะไปกับเจ้าของร้านที่เราสนิทอ่ะเขาจะไปสอนวิธีทำก็เราต้องไปช่วยเขาไงเราจะได้รู้ว่าเราไปทำเองที่บ้านยังไงอ่ะผมไปกันสองคนจนแบบเจ้าของบ้านเขาเดินลงมาครับ เฮ้ย น้อง น้องสองคนเป็นดาราไหมเหรอ แล้วน้องมาทำแบบนี้เป็นเกิดอะไรขึ้นอ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะนึกว่าคือตกอับแล้วแบบ
เดือดร้อนเหรอเดือดร้อนเหรอเดือดร้อน
คือกูต้องมานั่งแบบติดไอทีวีเข้าเดินสายให้มาอย่างเงี้ยหยวนแม่งก็นั่ง
5.1 5.1
ทำไมถึงชอบอ่ะพี่
เราเกิดมาในยุค 80 ถูกป่ะ ยุค 80 เป็นยุคแรกที่มีทีวีโชว์อะ pop culture มันอยู่ในยุคนั้นอะผมชอบแบบอะไรที่มันเป็น pop culture แล้วชอบดูชอบอะไรเงี้ยผมเกิดมาในยุคที่เราดูทีวีอะผมก็เลยอยากได้ทีวีที่ดีขึ้นเรื่อยๆก็ไปนะแต่คือผมเป็นคนไม่ชอบเที่ยวลำบากอะผมไม่ชอบไปแบบ
90 90 แต่พี่ไปเที่ยวเยอะ
backpack แน่นอนผมชอบไปเย็นประเทศเย็นเนี่ยผมเดินได้หมดเลยนะผมไม่ชอบไปประเทศร้อนประเทศร้อนนี่คือหมดแรงอะ
ชอบหนาวหนาว
ถ้าหนาวหนาวนี่คือไม่ต้องห่วงเลยผมไปอังกฤษอ่ะผมใส่เสื้อกล้ามเดินเลยฝรั่งยังใส่ชุดกันหนาวผมชิลชอบผมเป็นคนชอบอากาศเย็น
นอนพี่ก็เปิดแอร์เย็น
นอนผมไม่ใส่เสื้อผ้าเปิดแอร์เย็น
เปิดแอร์เท่าไหร่พี่
16ห้องผมเขาแนะนำว่าไม่ต้องใช้แค่ 15,000 BTU พอผม 18,000 เอา top เลยเอาแรงๆเลย และอาบน้ำผมอาบน้ำเย็นไม่ว่าจะประเทศอะไรจะไปญี่ปุ่นหน้าหนาวไปอังกฤษหน้าหนาวผมเปิดน้ำเย็นไม่เอาอาบน้ำร้อน ผมอาบน้ำเย็นได้ผมไอ้ที่ผมบอกว่า bath bomb อ่ะผมอ่ะอาบน้ำเย็นนะแล้ว bath bomb แล้วเอาน้ำแข็งใส่
ไม่ได้เอาน้ำแข็งใส่ไม่เคยมีไม่เคยเจอนะพี่
จริงเหรอของผมมันน้ำร้อน
กูบ้าใช่ไหมกูว่าอันนี้แหละที่ผู้หญิงไม่ค่อยชอบเนี่ย
ของผมมัน
<laughs> เพราะผู้หญิงชอบอาบน้ำอุ่นแล้วถ้าไปนอนบ้านเพื่อนสมมติผมไปนอนบ้านพี่ป๊อปแล้วพี่ป๊อปบ้านแอร์แบบเป็นพวกสายเปิด25อย่างเงี้ย
ครับ
อ่า
แล้วผมก็จะขี้ร้อนจะนอนไม่หลับผมก็จะเข้าไปอาบน้ำ 4-5 รอบอาบน้ำเย็นแล้วกลับมานอนอาบน้ำเย็นแล้วกลับมานอน เฮียปะ
บอกผมได้เดี๋ยวผมเปิด16ให้
เย็นเย็น
ไปโรงแรมที่ไหนนะผมจะทำความสะอาดแอร์ก่อนแบบกูเช่าห้องเขาไม่โทรนะกูทำเองพอห้องเปิดเสร็จปั๊บเอาไอ้นี่ออกมาแม่งโคตรสกปรกเลยอะต้องมาล้างมาขัดมาอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ผมจะมีไอ้กระป๋องที่ให้ฉีดอะ
อ่า ที่กันฝุ่น อ่า
แล้วมันจะทิ้งไว้สัก15 นาทีมันก็จะดูแลของมันเองแล้วเราค่อยเปิดแอร์มันก็จะดูดเข้าไปฮะผมทำอย่างนั้น ทุกโรงแรมที่กูไปพัก
เหี้ยดักแล้ว อีก5 ปีข้างหน้าพี่ได้วางแผนไหมพี่ว่าพี่อยากทำอะไรต่อ
ก็วางแผนไปนะแต่มันไม่ได้มันเป็นแผนแบบ 5 year plan อะแต่ผมแค่อยากรู้สึกว่าตอนนั้นผมสนใจอะไรผมก็อยากจะทำไอ้สิ่งที่ผมสนใจเรื่องบอลยังไงก็ต้องไปกับผมจนตายอยู่แล้ว
อ่า ของตอนนี้ก็ยัง happy อยู่
happy ตลอดฟุตบอลคือผมไม่รู้สึกเหมือนทำงานทำอะไรเลยคือเนี่ยอย่างผมมาคุยอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าแม่งเหมือนมาเจอเพื่อนอะ
จอย
แล้วฟุตบอลมันมีแบบนัดที่พี่ไม่ได้อยากดูไม่ได้อยากอะไรบ้างไหมพี่แต่จำเป็นต้องดู
ทีมชาติไทยตอนทีมชาติไทยเตะ แล้วก็ทีมชาติอิตาลีผมเบื่อกับการดูทีมชาติไทยทีมชาติอิตาลีมากเลยเพราะว่าทีมชาติไทยและทีมชาติอิตาลีมันควรจะดีกว่านี้แต่แม่งชอบเล่นให้แบบแม่งเซ็งอะ
แต่มันเคยได้แชมป์โลกนะพี่
แบบไปได้แชมป์ยูโรไม่ได้แบบบอลโลกต่อเงี้ยอิตาลีอะ
อ๋อ
ยูเว่ผมก็หัวร้อนนะแต่คือผมมาหัวร้อนกับทีมชาติอิตาลีกับทีมชาติไทยตอนดูหลังๆไม่ค่อยอยากดูทีมชาติอิตาลีกับทีมชาติไทย
มีสิทธิ์ไหมที่ทีมชาติไทยไปบอลโลก โอเคพี่ไม่ต้องตอบละ เอาแค่ถอนหายใจพอ
ก็เอาง่ายๆผมหวังว่าจะมีก่อนผมตายแล้วกันผมอยากดูผมแค่รู้สึกว่าถ้าไทยได้ไปบอลโลกอะ fever ในเมืองไทยแม่งคงโคตรเจ๋งอะแล้วมันน่าจะแบบโคตร happy นะ
นะ แห่
แบบเฮียดูบอลกันทุกคนดูกันหมดใช่ไหมทุกวันนี้กูดูบอลผู้หญิงแล้วแม่งทุกคนแม่งแบบเบื่อผู้ชายดูบอลอะอ๋อดูบ้างแล้วเหรอแต่ถ้ามุดไทยได้ไปบอลโลกผู้หญิงมันก็จะแบบถ่ายอินสตาแกรมไทยไปบอลโลก happy อะนะมีอะไรให้ทำไหมวันนั้นผมไปรายการพี่โค้ชเนี่ยผมก็พูดอย่างนี้คือมันฮามากผมบอกว่าออปเพนไฮเมอร์หนังอะเราต้องพอมีความรู้เรื่องฟิสิกส์เรื่องการเมืองเรื่องแบบการแบบประวัติศาสตร์อะไรพวกนี้เราต้องรู้เราถึงจะดูเข้าใจบาร์บี้อะเราแค่มีผู้หญิงไปด้วยก็ดูได้แล้วเพราะฉะนั้นดูออปเพนไฮเมอร์ง่ายกว่าเยอะ
อ่า อืม โอเคครับอ่ะขอบคุณลูกค้านะครับผมกังนัมคลินิกนะครับตอนนี้นะครับผมมี31สาขาทั่วประเทศแล้วนะครับแล้วก็ในกรุงเทพเกือบทุกเซ็นทรัลแล้วก็ทุกเดอะมอลล์มีกังนัมคลินิกแน่นอนแวะไปทำกันนะครับส่วนต่างจังหวัดล่าสุดนะครับตอนนี้เซ็นทรัลขอนแก่นกับเซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีมาแล้วนะครับใครที่ใกล้ที่ไหนก็ไปทำที่นั่นได้เลยใครที่สนใจมาลองทำกันได้นะครับเห็นผลจริงแล้วค่อยซื้อคอร์สทำต่อนะจ๊ะ
นะครับเดี๋ยวนี้เขาไปใช้บริการกังนัมกันหมดแล้วคลิปรีวิวก็คือมีเป็นพันเลยนะจ๊ะชื่อเสียงเรื่องเลเซอร์ขนนี่คือใครเขาก็รู้กันทั้งหมดนะ
ครับ
<laughs> แถมราคาเข้าได้ถึงทุกเพศทุกวัยเขาใช้เครื่องนำเข้าจากอิตาลีมูลค่า25 ล้านของแท้
2.5 2.5
2.5
เขาใช้เครื่องนำเข้าจากอิตาลีมูลค่า 2.5 ล้านของแท้ทำแล้วเห็นผลแน่นอนจ้าไม่ต้องห่วงจ้า
ครับผมถ้านึกถึงขนครับต้องนึกถึงกังนัมคลินิกเพราะที่กังนัมคลินิกใครๆก็สวยได้ครับเย้
แย่
ขอบคุณสถานที่ครับ Yellowstone Camping ครับ
สุดยอด สวยมาก
เขาใหญ่มี3ที่นะพี่มีเขาใหญ่
เขื่อนศรีนครินทร์
เขื่อนศรีนครินทร์
แล้วก็สปันครับ
สปันคือน่านใครที่ใกล้ที่ไหนอยากลองไปแต่ว่าพี่ฟานบอกว่าที่น่านสวยมากให้แวะไปเที่ยว
แต่ที่
อะไรนะ
นี่เดินทาง ที่นี่เดินทางสะดวก
แล้วก็ฝากช่องพี่ฟานด้วยใครที่ชอบทำอาหารก็ไป My Quest แล้วก็ใครที่ชอบฟังบอลเฮ้ยแอนตี้ฮีโร่แม่งเด็ดท้องกับบอลฟุตบอลแล้วมึงรอแล้วมึงลุ้นเลยตอนมึงดูมึงลุ้นเลยว่าเขาจะลุกไหมว่าเขาจะลุกทำท่าไหมจะลุกทำท่านี่รอดูเลยคนผมเห็นคนแม่งรอดูกางเกงด้วยนะ ว่าพี่ใส่กางเกงอะไร
บ็อกเซอร์
เออใช่แม่ง
บ็อกเซอร์
รอไข่กูแลบ
บางวันลุกกูเห็นเป็นบ็อกเซอร์กูพี่
ไม่ต้องลุกก็ได้นะ
มัน จะไม่หลุดออกมาใช่ไหมพี่
แล้วกูชอบเวลาที่พี่ไลฟ์แล้วก็ทะเลาะกับอินเทอร์เน็ตอ่ะ ไอ้เหี้ยอินเทอร์เน็ตนี่กูเปลี่ยน3เจ้าหลายเจ้านะ
แล้วบอกค่ายว่าเฮ้ยมึงเอาหน่อยดิวะเฮียช่วงเนี้ย เอาหน่อยดิ
โอเคขอบคุณพี่ปาครับพี่ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับพี่
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมาก
พี่สวัสดีคร
ขอบคุณ
ครับสนุกั
บ
ครับสวัสดีครับ
มากครับ